โอ้ไอ้ทำเหมือนพ่อมาเลย
แหมโอ้โห
เดินยังไงเดินเดินเดินไงมันแรงเดินเดิน
โอ้โห
เดิน
พอกันเลยนะพ่อทั้งลูก
เฮ้ยไม่นานคนนั้นเขาร่าเริงอะไรเนี่ย
นี่จะเป็นผู้หญิงนะโดนข่มขืนเนี่ย
เป็นไง อีหนูเป็นไงลูกน้องพี่เป็นไงฮะในพูดนี่เป็นยังไง
ฮันดี ตายแล้ว
เป็นไงครับนี่ไอ้หนูมานี่มานี่ บอกแล้วอย่าดื้อ
โอ้โหดูคู่นี้นะครับนี่
มานี่มานั่งนี่ก่อน
โอ้ ไอ้นี่ถุงเสื้อผ้ายังหิ้วไม่ไหวเลยครับ
อยู่ด้วย
เป็นไง ในพูดให้ชื่นใจ สักคำสิ
ดี
มีแค่นี้
บอกแล้วไง โอ้โหนี่ไม่ห่างกันเลยฮะโอ้โห
ตายแล้ว
สะบักสะบอมขนาดนี้ ไอ้นั่นก็โอ้โหลิปสติกเต็มหน้าไปหมด ใจเย็นนะตอนนี้พักผ่อนก่อนนะ
เออ
เป็นไง พี่บอกแล้ว อย่าดื้อกับขุนโจรกฤษณะ